หวัดดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่คือตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นะครับ ผมมาสายหน่อยครับมื้อนี้เอาได้คลิปหนึงแล้วครับ ต่อไปเป็นคลิปที่สองนะครับ คลิปที่สองเดี๋ยวจะพาไป เอ้า
มันบ่มีงัวไทยของคนนี่
พาคนบ่มีงัวมันคือนั่งเข่าแถวกัน นั่งเข้าแถวกันคือนกจิบเฟี้ยงง่อย
ก็ได้ขายดี
ง่อยสายไฟเลย ว่ามันนกจิบเฟี้ยงง่อยสายไฟบ่านี่
ยินบ่เพราะว่าอาทิตย์ใดเห็นแต่ไปเสียงเขาว่า
อะ ขายห้ำพร้อมบ่เลยเนี่ยห้อยบันเทิงบ่มีงัวเนาะมื้อนี้เนาะกำลังโทรศัพท์อยู่ครับ ราบก้อยห้อยบันเทิงเดี๋ยวพาเบิ่งคลิปที่สองไปทางพี่เอาขอบคุณหลายห้อยเสียงอันนี้ของพ่อใหญ่เสิร์ชบ่แถวนี้ของพ่อใหญ่เสิร์ชบ่ของใหญ่เสิร์ชหรือของเฮาครับนี่ของใหญ่เสิร์ชห้อยห้อยท็อปไปใส่หรอเดี๋ยวห้อยท็อปไปใส่ผมเอาเบอร์โอ้นี่บ่แม่สาวนี่เนาะ
แม่อยากได้สองหมื่นนี่
โอ้สองหมื่นอันนี้สองหมื่นแม่สาวบ่ท็อปบ่สองหมื่นสูงเมตรสี่สิบแม่สาวนะครับ ประมาณปีกลัวๆเอาบือลึงก็ได้นะครับ หางกระยาวเลยเข่าแข้งขาตรงๆ แม่สาวนี่สองหมื่นบ่ครับสองหมื่นบ่สองหมื่นนะครับ เอาแม่นี่สองหมื่นเด้อต่อได้เนาะท็อปเนาะต่อได้ขอบหูดำๆอยู่ครับคอดำๆแม่นี่กับแม่นบ่ท็อปแม่นี่กับแม่สาวคือกันเนาะอันนี้จักปีนี่สองเราไป ปีกว่าๆเม็ดสี่สิบบวก ปีกว่าๆเบอร์ลืมก็ได้เอานี่แหละครับ หางยาวๆอืมแม่สาวนี่เท่าไหร่ครับนี่
หมื่นห้าร้อยครับ
หมื่นห้าห้าร้อยเนาะแม่นี่เนาะอันนั้นแม่นบ่หมื่นห้าห้าร้อยเอานี่ลูกกับลูกแม่ลูกนี่บ่แม่ลูกลูกตัวเมีย ลูกตัวเมียนะครับ
บ่แม่ครับบ่แม่นแม่ลูก
อ่ะ
บ่แม่นแม่ลูกครับอันอันนี้แม่มันขายแล้ว
โอ้
อันนั้นแม่สาว
<laughs> อันนี้แม่ขายแล้ว แม่ขายแล้ว แม่สาวน้อยขายไปแล้ว บัดนี้เหลือแต่ลูก เท่าใดนี่
ลูกมันหกพันห้าร้อยครับ
โอ้หกพันร้อยตัวน้อยเนาะเป็นตัวเมียนะครับหกพันห้าร้อย ประมาณจักสี่เดือนนี่แหละเนาะ
ครับ
หกพันห้าร้อยเด้อบัดนี้แม่สาวบัดนี้ อันนี้คือแม่สาวนี่แม่สาวสูงเมตรสี่สิบขึ้นแล้วเนาะ แม่สาวปีกว่าๆนะครับอืมเอา ใส่บักกระดิ่งสวยๆนะครับร้อยสี่สิบบวก หางยาวๆนะครับบือลึงก็ได้อยู่ครับคุณหางเลื่อยเขาอยู่ด้วยครับเด้อ แข้งขาดีคอดี เอาปีกว่าเนาะ
ครับ
อืมปีกว่าๆแม่นี่เท่าไหร่ล่ะครับนี่
สองหมื่นหนึ่งพัน
สองหมื่นเอ็ดสองหมื่นหนึ่งพันนะครับแม่นี่เด้อ สองหมื่นเอ็ดหรือสองหมื่นหนึ่งพัน นั่นแมนบ่
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าเจ็ดหก
เก้าเจ็ดหก
สองสามหกเจ็ด
สองสามหกเจ็ด ห้อยท็อปจากอำเภอนามนนะครับโทรมานี่ น้อยๆแล้วนี่ตัวเมียนะครับนี่ หกพันกว่าบาทครับนี่
พันห้าร้อยครับ
หกพันนะหกพันห้าร้อยนี่นี่ ยังต่อได้อีกบ่ หกพันห้าร้อยเด้อ ห้อยนัดหวัดดีครับนี่บ่ครับ โอ้ แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูก บ่
แม่นครับ
โอ้ลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมียลูกตัวสอง
ตัวที่สอง แม่ก็สมบูรณ์ดีเนาะ
แม่นครับ
หางกันยาวอยู่บือลึงเพิ่นก็ได้เอาทั้งลูกทั้งแม่แม่ก็สิเม็ด สี่สิบขึ้นได้
สี่สิบบวกครับ
สี่สิบบวกเนาะลูกสองนะครับแม่ลูกสองนี่โฮโฮเชื่องเชื่องเป็นตาเลี้ยงครับนาเลี้ยงเชื่องนี่ลูกเพิ่นเด้อ นี่คือลูกนี่คือแม่นะครับลูกสองนะครับเด้อ แม่ลูกสองราคาเท่าไหร่แล้วนัด สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับแม่กับลูกเอาไปเลี้ยงครับนี่เด้อสองหมื่นแปดพันห้าร้อย หู้ครับเชื่องเป็นตะเลี้ยง
ประกันตำหนิ
ผู้เฒ่าเลี้ยงได้เด็กน้อยเลี้ยงดี อืมเอาเลี้ยงง่ายๆครับงัวหอยนัด ตัวจริงมีตำหนิเอามาคืนคืนเงินให้เด้อ เอา ถูกคมเดียวบ่นัด
มีผมอยากเหลือผม
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้า
สามหนึ่งสองสี่
สามหนึ่งสองสี่นี่ครับเอาโทรมาเบอร์นี้สองหมื่นแปด
แม่นครับผมสองแปดพันห้าร้อยต่อรองได้อีก
ห้าร้อยต่อรองได้ห้อยนัด อำเภอนามน
บ่ไก่มีรถส่งให้ครับ
บ่ไก่ส่งให้ เอา ขอบคุณหลายๆเด้อ แม่สาวนี่ของเฮาบ่ครับนี่งามๆนี่ โอ้แม่นอยู่ที่นี่เลย โมแมนแม่สาวนี่เนาะ งวด สองปีแล้วไปครับปีกว่าบ่ ปีกว่าบ่ ปีกว่าๆเด้อเป็นแม่สาวครับ แม่สาวปีกว่าๆสูงประมาณเมตรสี่สิบบวก บือลึงก็ได้ครับอืมหางยาวเลยเลื่อยเข่า ชึบอืมสมบูรณ์เอา ปีกว่าๆนะครับ ราคาครับ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหนึ่งพันนะครับนี่เด้อ ตัวเดียวครับบ่ สองหมื่นหนึ่งพันนะครับแม่สาวปีกลัวๆ แข้งขาทกถอนบ่ได้บือเรื่องได้สองหมื่นเอ็ด เบอร์โทรครับ
หกสาม
ศูนย์หกสาม
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง
ศูนย์ห้าเจ็ดสอง เอาโทรมาวันนี้มาหาคุณแม่ยังครับ
แม่บี
แม่หวีจากไสนอแม่หวีนี่ โอ้แม่หวีดงพยุงอำเภอ
ดอนจาน
อ่าดอนจานเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆ
ที่เอ็น ครับ
โอ้สวัสดีครับ
ที่แนวมันถือ
โอ้แมน เออหกตัวร้อย ถือเลยหกตัวร้อย ถือก็งัว ห้อยอำค่าตัวกันอยู่บ่นี่แม่ ห้อยอำค่าตัวกันอยู่บ่นี่ ตัวกัน ตัวกันอยู่
ครับผม
โอ้ตัวกันอยู่แมน
ลงไปแล้ว
ฮะ
สามหมื่นห้า
เท่าใดบ่แล้วได้ เท่าใดบ่แล้วได้
แม่ลูก
สามหมื่นสาม
เจ้ากับเจ้าตุนโก
เอากับเจ้า
ไม่ยังเสียเนี่ยเสียก็ขาดทั้งยังขายแพงอยู่ บางเสียก็เปียคือขี้มูก
โอ้โห
ห้องสามสิบสาม
เอาบ่ครับเสียกเปื่อยดีตัวสน
เสียเปียอีนี่เนี่ยมันโง่เลยเนี่ย
ลูกแรกเพิ่นบ่นี่
ครับลูกแรก
โอ้ลูกแรกเป็นตัวเมีย
ห้าเดือนแล้วนี่
โอ้อันที่สองจะไปแล้ว ห้าเดือนแล้ว
ตัวนั้นก็สอง
อันนี้เป็นลูกแรก
หมื่นหนึ่ง
อืมเอา แข้งขาดีหมดเนาะแม่ลูกด้วยนี่ ลูกตัวเมียลูกตัวเมีย นี่ครับลูกตัวเมียนี่ ลูกตัวเมียนี่แม่เพิ่นนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นนะครับนี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นครับย้อนแสงครับ สามหมื่นห้า
ครับสามหมื่นห้า
แม่ลูกสามหมื่นห้าอันที่สอง จะไปแล้วส่งถึงทีเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เก้าหกแปดเก้า
เก้าหกแปดเก้า หอยอำคา จากอำเภอโพชัยร้อยเอ็ด
ครับผม
ต่อได้เด้อสามหมื่นห้าแม่ลูก
แม่ม่านพร้อม
เอออันที่สองจะไปแล้วแม่ก็ได้ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณเยอะๆ <laughs> ขอบคุณมากๆขอบคุณเยอะๆ นี่เสือน้อยๆแน่ๆของผู้ใดนี่เสือ ห้อยไหวบ่ ตัวละหมื่น แม่สาวหน่อยทั้งหมด อ๋อสูงประมาณเมตรยี่สิบได้ครับ ยี่สิบได้อายุประมาณ หกเจ็ดเดือนนะครับนี่หกเจ็ดเดือนหมื่นหนึ่ง
เอ๊ะหมื่นแปด
อันนี้ก็หมื่นหนึ่งนี่ อายุประมาณจัก ครึ่งปี
ตัวละแปดพันกันเลย
ครึ่งปีนี่แล้วเนาะ ร้อยเศร้าห้อยไว้ ครึ่งปีนี่แล้วเนาะนี่เนาะ
หัวสี่เก้าปีนี่นะครับ
ห้อยฮอดเราบ่ได้นี่
แม่นครับ
เจ็ดแปดเดือน
เดือนสิบเอ็ดเดือนนี่แหละ
เออสิบเอ็ดเดือนได้เท่านี้บ่ครับมื้อนี้
แม่นครับ
เออตัวเท่าใดแล้วบัดนี้
ตัวละหมื่นพันห้าร้อยครับ
ตัวละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แม่น
ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้ก็หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สองหมื่นสาม คู่นี่
แม่นครับแม่น
ต่อได้
ต่อรองได้ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ดครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามเจ็ดแปดครับ
สองสามเจ็ดแปด
หนึ่งสี่ห้าครับผม
หนึ่งสี่ห้า โทรมาเบอร์นี้
ครับผม
อยากได้ไปเลี้ยง
แม่นครับ
ห้อยไว้
ห้อยไว้คนรออำเภอนามนนะครับ
ห้อยไว้
คนหล่ออำเภอนามน
คนหล่ออำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ บ่ผิดหวัง <laughs> เออขอบคุณหลายๆเด้อห้อยไว้คนหล่อ
ขอบคุณครับ
ต้องต่อให้เด้อ โอ้ยของผู้ใดบัดนี้ สวัสดีครับห้อยสง
อ๋อครับครับพายไปเลยมาเลย
โอ้งามๆแม่กับลูก
ครับสาวหา
เศร้าหา แม่กับลูก เศร้าหาลูกตัวผู้นี่ครับลูกเพิ่น ลูกแรกเนาะ ลูกแรกลูกตัวผู้ แม่เพิ่นสมบูรณ์ดีครับสูงเมตรสี่สิบบวก หางเลื่อยเข่าบือลึงก็ได้แข้งขาดีตำนี้บ่มีเด้อทกถอนบ่ได้ นี่ครับ หน้าตานี่ลูกเพิ่นครับลูกแรกเป็นลูกตัวผู้ สองหมื่นห้าอืม โคมนี่สองหมื่นห้าโคมได้อีกบาทนี่
ผมนั่น
โคมนี่ นี่บอกหรือพุ่น
ผมนี่ก็สองหมื่นหากัน
โอ้อันนี้ก็สองหมื่นห้าลูกเพิ่นบ่นั่น
เออลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนั่นน่ะเนาะ
อ่า
มันคือจุ่มกันอยู่แถวบ้านนี่เอาสองหมื่นห้าลูกตัวเมียนั่นน่ะ เป็นลูกแรกแม่กันในเม็ดสี่สิบแล้วเนาะ
อ่า
อันนี้ก็สองหมื่นห้าบ่โคมนี่ก็ได้
เนี่ย
ลูกตัวเมียนะครับโคมนี่ ตัวไหนอีกบาทนี่
ตัวนั้นก็สองหมื่นหาอีไงน่ะลูก
นี่โอ้นี่ลูกเพิ่นอยู่ไสแล้วบาทนี่
นี่ลูกเพิ่นเนี่ยงามๆนี่
โอ้ลูกเพิ่นนี่ลูกตัวนี้บ่
ว่าตัวผู้นี่
โอ้ตัวผู้รูปล้อๆนี่นะ ตัวผู้ ลูกตัวที่สองบ่
ครับ
อันนี้ตัวผู้ลูกตัวที่สองเนาะแม่ใหญ่ๆนี่
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าแม่กันในเม็ดสามสิบห้าขึ้นหมดแล้วเนาะ
จะเลี้ยงให้งัวเนาะ
เอาไปเลี้ยง สองหมื่นห้าเนาะนี่
ว่า จะเลี้ยงให้ว่างัว
เออเป็นตัวเลี้ยงได้สองหมื่นห้าตัวอะไรได้เนี่ย
ต่อได้ครับต่อได้
ตัวไหนอีกครับนี่แม่นมดเบิ้งนี่
ครับ
แม่นบ่นั่น
ซ้ำกันนี่สาวสี่สาวห้า
โอ้ใส่ใส่เบิ้งกันนะ
นี่ลูกเมีย
อันนี้ลูกตัวเมียนี่บ่ เอาใส่ลูกเพิ่น อันนี้ตัวผู้บ่แม่น ลูกตัวเมียโอ้นี่นี่ครับลูกเพิ่นนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ลูกตัวนี้ลูกตัวนี้ ลูกตัวเมีย ห้อยสงตัวใดลูกเพิ่นเนี่ยเนี่ย
หมู่บ้านละ
ตัวนี้บ่
ตัวตัว
โอ้ ไป โอ้ตัวนี้ตัวเมียนี่นะ ย้อนแสงยังหน่อยครับนี่แม่เพิ่นเด้อนี่ ลูกตัวที่สองบ่
แม่น
เออนี่นี่ตัวที่สองอ๋อเบิ่งกันนะหมอนี่ ชุบนี่ลูกตัวเมียครับนี่แม่เพิ่นเด้อนี่สองหมื่นสี่บ่ เออสองหมื่นสี่ได้ย้อนแสงยังหน่อยหมดเท่านี้บ่
หมดแล้ว
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
สี่สองหก
สี่สองหก
เก้าแปด
เก้าแปด
สี่สี่หก
สี่สี่หก
ไม่สูงน้ำมันมัน
ทั้งหมดทั้งทวน
ครับ
งัวเลี้ยงมื้อนี้เอาไปเลี้ยงแน่ ห้อยสงน้ำมนต์ บ่ฮ้อนบ่คือปิดหน้าปิดตาดีซะเลย
บ่ฮ้อนเลย
บ่ <laughs> เอาขอบคุณหลายห้อยสง เส้นขามปีเด้อร้านนี้ กาแฟเครื่องดื่มเส้นขามปี สวัสดีครับ เส้นขามปีนะครับเส้นวันที่สามสิบเอ็ดท่านว่ามาจ่ายวันที่หนึ่งมกรา เส้นขามปีได้เอามา แซ่บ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  อัน ของผู้ใดเนาะทางครับนี่บ้านนี่ ห้อยใดเนาะครับนี่ไหม แม่นของเฮาบ่
แม่นครับ
เออแม่สาวนี่
แม่สาว
สองปีสองปีแล้วเนาะ ฮอดแล้วบ่สองปีแล้ว เม็ดสี่สิบขึ้นเม็ดสี่สิบหางเลื่อยเข้าอยู่ครับ ขาเหยียดๆตรงๆนี่ละแม่สาว ประมาณ ปีกว่าส้นสองปีนี่แหละครับชุบสองหมื่นสาม สองหมื่นสาม
แม่นครับ
สองหมื่นสามนะครับแม่นี่เด้อสองหมื่นสาม แม่ลูกแม่นบ่ครับ
แม่ลูกแม่
โอ้แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกแรกเพิ่นบ่นั่น ลูกแรกลูกตัวผู้นะครับ เอาแม่สีนี่ให้ลูกสีแดงดีตัวนี้ ให้ลูกสีแดงดีนี่นะครับแม่เพิ่นเมตรสี่สิบ แม่แม่ได้หางยาวนี่ชุบแม่กับลูกสองหมื่นสี่ครับ สองหมื่นสี่พัน ต่อได้เด้อสองหมื่นสี่พันลูกสีแดงดีครับแม่สีเป็นกันละ สีกาบไรสี แม่ดีอันนี้สองหมื่นสามแม่ลูกสองหมื่นสี่
ครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามหนึ่งหนึ่ง
สามหนึ่งหนึ่ง
ห้าสองศูนย์แปด
ห้าสองศูนย์แปด โทรมาเบอร์นี้
ครับ
ก็ได้
ก็ได้
มีหมองขายอยู่
แม่นครับ
ห้อยหยังแล้วครับ
ห้อยอันครับห้อยอัน
ห้อยอัน คือซื้อมวนห้อยอัน <laughs> โอ้นี่พอ นี่พออัน
ครับ
อันนี้ห้อยหยังสันนี่
สายทองครับสาย
โอ้ห้อยสายทองอันนี้ห้อยอันนะไปทายจะห้อยอัน จากสายก็ห้อยอันนี่
สมเด็จนี่นะ
โอ้สมเด็จเนาะ กินกาแฟเราไปมันกาแฟเส้นข้ามปีได้ล้าน เส้นวันที่สามสิบเอ็ดท่านว่ามาจ่ายวันที่หนึ่งมกราเส้นข้ามปีได้แล้วว่า เอาขอบคุณหลายได้ห้อยอันกับห้อยสายทองเนาะ
ครับครับ
ครับ สมเด็จ โอ้แดดมาห่อนแล้ว เอาคือลูกหัวได้ คือลูกหัวได้ ไทยเฮามีหยังบ่ครับ ไทยเฮาเด้บ่แม่นไทยเขา <laughs> อันนี้เดี๋ยวไปโอ้
บ่พอบ่บ่มีพอ ผมมาแล้วครับนี่
เอาเนี่ยคือว่าบ่มี <laughs> เออ
นี่นี่ก็หนึ่งสอง
เอาแม่สาวนี่นะ แม่สาวสีแดงๆนี่ครับเม็ด แฮะเม็ดสามสิบอยู่ดอกเอา แม่สาวประมาณจักฮอดปีไป
ปีแล้วก็
ปีเนาะ
ครับผม
บือลึงก็ได้ได้เนี่ยเอาชุบ สวยๆสวยๆสีแดงๆเด้อเท่าไหร่แล้วครับ
หมื่นสามพันครับ
หนึ่งหมื่นสามพันนะครับนี่เด้อบือลึงก็ได้ครับ
ต่อรองได้พอต่อรองได้
หมื่นสามพันนี้ต่อรองได้ต่อรองได้หมื่นสามพันตัวไหนอีกครับบ่เนี่ยแม่ลูกนี่บ่
ผมไม่อยาก นี่ครับตัวนี้ครับตัวทึกดิ
โอ้ตัวผู้ตัวเดียวเนี่ย ตัวผู้ตัวผู้เท่าไหร่ครับตัวผู้เนี่ย
เก้าพันห้าครับ
โอ้ไม่ถึงหมื่น
เปิดได้เก้าพันห้าเลยครับ
โอ้ยังต่อได้
ครับผม
ไม่ถึงหมื่นเก้าพันห้าตัวผู้ อืมออกคือที่ออกไปทางซาโลเล่อันไหนอีกบ่นี่
นี่ครับตัวนี้
โอ้บอกยืนรูปรอนี่ สีกาแฟนี่
นี่ก็เก้าพันห้า
อ๋อรูปรอตัวสันเนาะ
ต่อรองได้
รูปรอตัวสัน งัวยังหน่อยเลยเนี่ยว่ามันพ่อปีแล้วเนาะ
แมนครับต้นพ่อบีครับ
ท่านพ่อปี เท่าไรก็
เก้าพันห้า
เก้าเก้าพันห้า
ครับผม
ต่อได้
ต่อได้ครับ
แมนบอนอนปองงองอยู่นี่
อันนี้พ่อแมนครับ
โอ้หมดเท่านี้
แมนครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
แปดห้าแปดสอง
แปดห้าแปดสอง แต่ตัวเมียงามๆพี่ละครับ
แมนครับ
โทรมาเบอร์นี้ละมาหาห้อย
ห้อยปุนครับ
ห้อยปุ่น
ครับผม
จากไสครับห้อยปุ่น
ยังตลาดครับ
โอ้ห้อยปุ่นย่างตลาดเนาะบ้านเดียวกันตัวกับผม
ครับผม ครับผมครับครับ
ผมอยู่บ้านดอนยานางอะเนี่ย
โอ้ครับผมอยู่แถวปลาแดกของเค้กแล้วก็
เอา โอ้ปลาแดงหนองเข่งเอา มันก็ซ้ำบ้านเดียวกันแล้วตำบลดอนสมบูรณ์
แมนครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ อืม หันหน้าหันหลังนี่ หันหน้าหันหลัง
โอ้ยลอตเตอรี่มันเจ้าคือยังหลายบ่คิดยาก
หกตัวร้อย
หกตัวร้อยถือก็งัว
มีบ่งัวเฮามีบ่
บ่จ้า
ไม่มี
มันบ่มีงัวเป็นตาทายดอก
บ่มีงัวเป็นตาไทย เลยบ่ไทย ห้อยแม็ก แม็ก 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 วันนี้ได้หยังมามื้อนี่ ได้ แม่นหมดบ่
แม่น
ใหญ่ๆนี่ก็แม่นบ่นี่
ใหญ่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 
นี่นะ
แม่นครับ
ใหญ่ๆนี่นะ
แม่นลูกแรก
โอ้ลูกแรกแยกไปแล้ว ว่าง
ว่างตอนนี้ว่าง
อืม สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
หาสิบห้า
เมตรห้าสิบบวก แข้งขาบักไงหางบักลึก เลยเข้าเบอร์ลึกก็ได้ ความลึกนี่ได้เลย ความยาวก็ได้ความหูดำดำ ความหนาก็พอได้
ใหญ่
ใหญ่ๆเท่าใดราคา
สามหมื่นหกพันครับ
สามหมื่นหกพันลูกเดียวเนาะ สามหมื่นหกพันแยกไปแล้วด้วยครับเบิ้งทายทางแสงแดดให้เบิ้ง
กำลังสมบูรณ์
กำลังสมบูรณ์ ลึกหนาครับสามหมื่นหกพันแข้งขาบักไง สามหมื่นหก สามหมื่น
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกพันนะครับแม่นี่เด้อ อันนี้แม่นบ่นี่
แมนครับแมนแมนเบิ้ลเหรอ
โอ้ แม่นเหมือนขาวขาวนี่ โอ้เพิ่นได้ลูกแล้วตัว สี่ตัวแล้วบ่ สามสี่ตัว เม็ดสี่สิบเนาะ มีแต่บักใหญ่ๆนั่นหนาตัวมันนี่งัว โอ้แม่นยังแม่นยัง อ่าลูกสี่ตัว เอาเม็ดสี่สิบ นี่สีขาวหายากได้ในตลาด ชุบนี่นะครับ เท่าไหร่ละแม็กตัวนี้ แม็ก
ครับผม
เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้สามหมื่นสองพันครับ
โอ้ตัวนี้สามหมื่นสองเนาะตัวนี้เนาะสามหมื่นสองพันนะครับ
วัวเท่าวัวเท่า
ตัวนี้ก็แม่นบ่นี่ ตัวนี้ได้ลูกแม็กตัวแล้วนี่ โอ้ได้ลูกแรกแยกไปแล้ว
สมบูรณ์แยก
สมบูรณ์
แยก
สมบูรณ์
เบิ่งเบิ่งนี่
ประมาณแรกอืม
แมนครับกำลังสมบูรณ์
เม็ดสี่สิบกำลังสมบูรณ์ บักใหญ่ๆนั่นหนานี่แหละแข้งขาดีหางก็เล่าลึกๆนี่แหละเนาะ ชุบได้ลูกเดียวนะครับได้ลูกแรกแยกไปแล้ว กำลังสมบูรณ์
กำลังสมบูรณ์
ก็ได้แล้วแม็ก
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
โอ้ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันต่อได้คือเก่า อันงามๆนี่ได้บาทนี่
อันงามสี่หมื่นสองครับ
ตัวเดียวบ่อันนั้นแม่เพิ่นบ่
แม่นครับ
โอ้ตัวเดียวบ่
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวสี่หมื่นสอง ตัวเดียวสี่หมื่นสอง แม่สาว
เจ้าของเพิ่นซื้อมาแสนสอง
ได้ลูกหนึ่งแล้วบ่ โอ้ได้ลูกหนึ่งนะครับผมว่าแม่สาวว่าแม่นเบิ่งนมเพิ่นลูกหนึ่งแล้ว ลูกหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมหาทายมุมดีๆกัน อ๋อลุงว่าราคาแสนเนาะนี่เนาะ
แสนเพิ่นซื้อมาแสนสองครับตะกี้
โอ้แต่เก่าซื้อมาแสนสอง นะครับสูงเมตรสี่สิบบวกบ่
แม่นครับแม่น
หนาลึกไงนะครับแม่นี่แข้งขาบักไง
แข้งขาเนี่ยว่ามันสร้าง
อืมหางยาว โน่ลูกหนึ่งนะครับน่ะเด้อ ชุบแข้งขานี่ดีครับนี่ แม่ลูกหนึ่ง
หัวโล้นธรรมชาติด้วย
ล้วนธรรมชาติด้วย แม่ลูกหนึ่งวัวราคาแสน เดี๋ยวนี้เหลือเท่าไหร่ละบ่
สี่หมื่นสองพันครับ
โอ้สี่หมื่นสองพันเนาะแม่นี่เนาะ สี่หมื่นสองพันนะครับนี่เด้อสี่หมื่นสองพันหมดเท่านี้บ่แม่ โอ้ทั้งหลังนี่นะ อันนี้ก็ลูกจักโตแล้วนี่
ลูกนาทีสองตัวเลยนะครับ
โอ้สองตัว อันนี้ลูกสองตัว ลูกสองตัวนะครับเนี่ยเด้อลูกสองตัว นี่ ลูกสองตัวสูงเมตร สี่สิบบวกเนาะ สี่สิบบวกเบอร์เรื่องก็ได้อันนี้ได้ลูกสองตัวนะครับแม่นี่เด้อ ได้ลูกมาสองตัว ใหญ่ๆนี่แหละ ใหญ่ๆ ถ่ายดีๆนี่แหละ ชึบ ทดโอ้สองหมื่นเจ็ดเนาะตัวนี้เนาะ หมดเท่านี้เนาะ สองหมื่นเจ็ดเบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
สามสี่หกเก้าครับ
สามสี่หกเก้าทั้งหมดทั้งสวนนะครับในเวิ้งนี่แหละโทรมาหาห้อยแม็กมานี่มีแต่บักใหญ่ทั้งวัดน่ะนั่นหนาเลยมานี่ ห้อยแม็กจากบ้านจุมจัง
ครับผม
ห้าสิบกิโลไปส่งให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ สีบ่ตกนี่ของเฮาบ่ โอ้ สีบ่ตกนี่ ของเฮาบ่สีบ่ตกนี่
แม่นครับแม่น
โอ้แม่ แม่สาวบ่ครับ
แม่น
สีไม่ตกเลย เม็ดสี่สิบ เม็ดสี่สิบนี่ครับ โอ้นะครับหน้าตาแข้งขา แม่สาว สองปีแล้วบ่ครับ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้จักบาทแล้วครับ
ห้องไว้หมื่นสี่ครับ
หมื่นสี่พัน หนึ่งหมื่นสี่พันนะครับนี่หนึ่งหมื่นสี่พัน เอา สีบ่ตกสีดำดำ แม่นี่กับแม่น
แม่น
แม่สาว แม่สาว แม่สาว
หมื่นสามครับ
หมื่นสามสูงประมาณจักร้อยเศร้าหาหมื่นสามแม่สาว ปีกว่า หมื่นสาม หมื่นสามนะครับเนี่ยเด้อหมดเท่านี้บ่ครับ โอ้ยังมีอยู่บ่ แม่นอนอยู่นี่บ่ครับเออ
เอาหารถพ่อเพิ่นให้เราให้
แม่นี่แม่นี่ หนึ่งสองเชิบได้ลูกมาหนึ่ง ลูกมาหนึ่งตัว
สองจอมตัวนี้
เมตรสี่สิบมาจะส่งจอบบ่เอามาเทมาเทไทยแดนกับเมียนู่น
ขอกันขอกันนับสองร้อยให้กัน
โอ้มามาแต่มอง <laughs> ไส้แดนกับเมียไส้แดนกับเมีย
ว่ามาแตะสุรินทร์
โอ้สุรินทร์ อันนี้ได้ลูกตัวหนึ่งบ่
มาฮอดบ้านสองทุ่มแม่ผมบอกจากร้อยเอ็ดเปียว
ได้ได้ ได้ลูกได้ลูกตัวหนึ่งบ่เนี่ย แม่นี่ไหม ลูกตัวหนึ่ง
แม่นี่บอกครับแม่นี่หมื่นห้าพัน
หมื่นห้าพันได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับลูกตัวเดียว
หมื่นห้าพันห้าร้อย หมื่นห้าพันห้าร้อยได้ลูกมาตัวเดียว เม็ดสี่สิบครับหมื่นห้าพันห้าร้อยได้ลูกมาหนึ่งโตเด้อ ได้ลูกมาหนึ่งโต มัดเท่านี้ทั้งหมดตั้งแต่แม่ดำๆมาเบอร์ของไผครับบัดนี้
ครับมองขายด้วยก็มีอยู่
เอาเบอร์ เบอร์ของเฮาบ่เบอร์เลยครับ
ฮะ
เบอร์โทรไหม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
หกสามศูนย์เจ็ด
หกสามศูนย์เจ็ด
ครับสมพร
ตั้ง ตั้งแต่พุ่นมาเนาะดำๆเนาะ
ครับครับ
ห้อยสมพร
ครับ
บ้านใดก็
บ้านกลางเมืองครับ
โอ้บ้านกลางเมือง
ครับ
กาฬสินธุ์ อันนี้พ่อใหญ่ตี
ผมก็ตี
น้ำกันเลย
ครับผม
ไปเอามาจากสุรินทร์
ครับมาจากว่าสังขาผู้เล่นหัว
<laughs> สังขบุรีแถวชายแดนมาตัวนี้
ออกจากออกจากร้อยเอ็ดผมแดนไปด้วยไหม
เออ แถวชายแดน
ครับ
อืมเป็นไง บ่ไปเยี่ยมยังเขาบอกแถวนี่ <laughs> อ่าพันกว่า อันนี้ของพ่อใหญ่ ของผู้ใดเนาะนี่ จุ่มนี่ของผู้ใดเนาะลูกน้อยๆนี่ไหม ของพ่อใหญ่ นี่ของไอ้แบงบ่ใส่
โอ้เหมือนนี่คือหัวโลด
ใส่หัวโล้นไหน โอ้นี่บ่หัวโล้นนี่บ่ แม่สาวบ่ โอ้ได้ลูกนึงแล้วบ่ ได้ลูกนึงแล้วเด้อแม่หัวโล้นกินยาเก่งแต่ว่า มือแบ่งมากินยาเก่งแต่
ยา
โอ้กินยาเก่งแม่ลูกเดียวนี่เนาะ สูงเมตรสามสิบบ่แบ่ง
สามสิบสามสิบเกือบสามสิบห้าอยู่
สามสิบห้าแข้งขาพอดีเนาะ ได้ลูกมาตัวหนึ่งนะครับแยกไปแล้ว เท่าใดเราแบ่ง
อันนี้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
หมื่นสามพันห้าร้อยครับหมื่นสามพันห้าร้อยกินยาเก่งๆเป็นตาเลี้ยง หมื่นสามพันห้าร้อยได้ลูกมาตัวหนึ่งครับแม่นี่ แม่นี่กับแม่นบ่
แมนครับอันนี้ก็
อันนี้แยกลูกคนไป
แยกลูกคือกัน
ได้ลูกจักตัวแบ่ง
ลูกสอง
โอ้ได้สองตัวแยกไปหมดแล้วแม่นี่เนาะ ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบนิดนิด
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
แมน
อืมเนาะ ใหญ่ๆโค้งสร้างใหญ่ได้ลูกมาสองตัวแยกกันหมดแล้วเนาะ
แมน
เอาต่อไปก็ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วเนาะ
ครับ
อืมแข้งขาทกถอนบ่ได้เนาะ
แมน
เอาดูสวงก็ดีนั้นก็ดีหมดเป็นตะเลี่ยงครับเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ว่า สองหมื่นครับ
สองหมื่นถ้วน
แมน
สองหมื่นถ้วนอันนั้นบ่แมน
บ่
หมดแล้วบ่
นี่ครับ
โอ้ดำๆนี่นะแม่สาวดำ
หัวดำบ่ทำก็ได้กินครับ
ๆหัวดำไม่ทำก็ได้กินสีไม่ตก บ่ตกสีเด้อนี่ งัวดำไม่ทำก็ได้กิน
แมน
สโลแกนห้อยแบง สีไม่ตกครับสูงประมาณจังเม็ดสามสิบได้ปะ
ได้
ได้เด้อสีดำเป็นแม่สาวครับ ปีกว่าเนาะแบ่งปีกว่า
สี่สนปีนี่ละ
เอาสี่สองปีแล้ว
วันสี่สนปีปีหนึ่ง
สี่อืม ฮะ
สิบปีหนึ่ง
ปีหนึ่งสี่ส้นปี งัวส้นปี ราคาเด้ครับ
ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย หมดโทนี่
เบิร์ดตอนนี้
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แ
ศูนย์แปดสาม
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
สองศูนย์สี่สาม
สองศูนย์สี่สาม ทั้งหมดทั้งถ่วนโทรมาหาห้อยแบ่ง จากสมเด็จเด้อขอบคุณนั่นหลายพ่อใหญ่ดมไปใส่แล้วบ่นี่ อันนี้แม่นของยายดมบ่นี่ อันนี้แม่นของยายดมบ่นี่ ขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วนัดอืม จบคลิปที่สองไว้ซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปที่สามนะครับ จะถ่ายมุมสุดๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ